ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านพลูตาหลวงในชานชาลาหน้าอาคารสถานีเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสาม รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีจุกเสม็ดครับ ผู้โดยสารที่เดินยืนชิดติดขอบชานชาลาหรือเดินข้ามไปมาโปรดระวังรับอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ